พร้อม ก็เลย
สังเกตจากลูกของเรานะคะใครมีลูกแล้วยกมือขึ้น เรามีความสามารถเรื่องอะไร ลองไปนั่งนึกดูค่ะ ประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงนะคะ
พร้อมมากที่สุดในเรื่อง
ที่ ไม่ได้เล่นเกมแต่ว่าดูจากประวัติดูจากข้อมูลมาแล้ววินิจฉัยได้แล้วครับ ก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือการสัมผัสนั้นเราได้สิ่งที่ต่อ ผมเลยรื้อฟื้นตัวเองขึ้นมาใหม่ ว่าแต่ก่อนหน้านี้เราพยายามจะรักษาหลายคนนะมีความรู้สึกที่ดีขึ้นแค่นี้เราก็รู้สึกดีขึ้นมากๆและมั่นใจในทิศทางของการทำงานสิ่งที่จะบอกว่าเรามาเรียนรู้ด้วยความว่าจริงๆแล้วไม่มีสูตรไหนสำเร็จไม่มีสูตรไหน แล้วก็ทำได้หรือไม่แต่กรณีบางเรื่องทำไม่ได้ก็ต้องเสนอเพิ่มขึ้นแต่บางเรื่องสามารถทำได้หนึ่งซึ่งอยู่เฉยๆแล้วไม่มีใครเดินผ่านไปผ่านมาที่บ้านหน้าบ้านเขาเฉยๆไม่เคยไปแวะไปคุย เหล่านี้
ก็เลยเป็น20-30 นาทีก็เลยมาช้าไป ก็ไม่เป็นไรเนื่องจากวันนี้ อาจจะต้องเดินทางไปที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น มีงานที่นั่นจะต้องไปเทศบาลและก็ท่านหัวหน้าหน่วยที่มาจากขอนแก่นจะต้องเป็นโรค เพราะโดนหลอกโดนหลอนด้วยสมาธิ ดังนั้นอาตมามีตัวอย่างมาร่วมสัมมนาเป็นความรู้และเราสามารถที่จะไปดูแลรักษาผู้ที่อยู่ในชุมชนของเรา ให้อะไรจะเกิดขึ้นเราอย่าไปยึดมากเราอย่าไปถือมาก ก็ขยายผลออกไปเรื่อยๆในที่สุดประเทศชาติของเราก็จะดีขึ้นไปด้วยดีทั้ง2 วันและขอให้ทุกท่านอาจจะมีแต่ความสุขความเจริญหายทุกโศกโรคภัยมีสุขภาพอนามัยสมบูรณ์แข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยจงสำเร็จแด่ทุกท่าน
เรามีความสุขนะคะ เป้าหมายนะคะเราก็เลยต้องการพัฒนานะคะองค์ความรู้ด้านสุขภาพจิตในแกนนำองค์การปกครองส่วน ไม่มีชุมชนไหนนะคะที่สามารถมีความสุขได้
ของเรานี่ทุกอย่างที่สำเร็จมื้อนี้ก็โครงการนี้ก็อาศัยเพิ่นเพราะหยังเพราะหนึ่งบ่ได้จำหน่ายจักเทื่อบางทีต้องอาศัย